แต่มันมีดีกรีนะของการทำบุญ ถ้าเราทำบุญกับพระอริยสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเนี่ยนี่เบอร์หนึ่งเลย เพราะผู้รับเนี่ยบริสุทธิ์มาก ทำบุญ กับพระ กับสงฆ์ ก็ถือว่าบุญเยอะ เพราะเราทำเราใจกว้าง อย่างเราไม่รู้ ว่าพระองค์ไหนเป็นยังไงเรายังสามารถสละได้เราใจกว้างเราก็ได้บุญเยอะ ถ้าเราทำบุญกับพระเจาะตัว สมมติอาจารย์อาพาพระไปบิณฑบาต จ้องใส่อาจารย์อาจ้อง บุญลดลงละ เพราะใจแคบ เนี่ยค่อยๆดูไป แล้วทำบุญกับคนมีศีล ได้บุญสูงกว่าคนทุศีล ทำบุญกับคนทุศีลนะได้บุญสูงกว่าทำบุญกับสัตว์เดรัจฉาน เพราะภูมิจิตภูมิธรรมมันสูงกว่ากัน นี่ในฝ่ายผู้รับนะ ในฝ่ายผู้ให้วัตถุทานที่เราจะทำนะบริสุทธิ์ไหม โกงเข้ามาแล้วมาทำบุญห้าล้าน ไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่ เรามีน้ำพักน้ำแรงเราได้วันหนึ่งสามร้อย บาทอย่างเงี้ยนะ เราทำบุญห้าบาทบุญเราเยอะนะ บุญเราเยอะ ในฝ่ายวัตถุที่จะทำนะแล้วก็ผู้ทำ ผู้ทำเองมีเจตนา ที่เป็นบุญหรือเป็นบาป อย่างเราลงทุนล้านหนึ่งไปปล่อยวัวปล่อยควายตั้งความปรารถนาขอแข็งแรง นะไม่ได้ทำด้วยเมตตานะแต่ทำเพื่อจะเอาเข้าตัวได้บุญน้อย ได้บุญน้อย ไม่ทำเลยดีไหม บอกตรงๆเลยไม่ดี ต่อไปเกิดชาติต่อไปจะมีปัญญานะอย่างเราภาวนาอย่างเงี้ย เราจะมีปัญญาแต่จนจน งั้นความดีทำให้ครบนะทานศีลสมาธิปัญญาทำให้ครบ ไม่ใช่ปัญญาเป็นบุญที่สูงที่สุดเราทิ้งบุญอื่น พยายามทำไปมีโอกาสก็ทำแต่ทำเพื่อเอากิเลสออกนะ ไม่ใช่ทำเพื่อเอากิเลสเข้า เราถึงจะได้บุญแรงและต้องฉลาดในการทำ